ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ยายก็ทำไอติมเสร็จแล้วนะคะ FC นี่ ทำโค้กนะคะ มากินน้ำกันเด้อจ้า นี่นะคะทำเสร็จแล้วค่ะ ใครจะกินก็มาเด้อมาเด้อ เย็นชื่นใจนะคะ FC ยายทำเองเมื่อวานนี้ ผู้ใดสิกินมาเด้อจ้า มากินน้ำกันนะคะ มากินกับสมร ชาแนลนะคะพาทำกิน กินไอติมโค้กเด้อพี่น้องมามามาทำโค้กนะ ทำง่ายๆ ถ้าอยากกินนมก็เอานมมาทำก็ได้ อยากกินอะไรก็ทำอันนั้นนะ แต่ยายอยากพอดีเมื่อวานมันมีโค้ก ถ้าอยากกินน้ำแดงก็น้ำแดงมาก็ได้นะคะ อันนี้คือไอติมที่ทำเองเมื่อวานนี้นะคะ มากินน้ำกันด้วยจ้า สวัสดีทุกคนเด้อนี่ไอติมยายเห็ดเมื่อวานนี่ได้กินแล้ว ได้กินแล้วนะคะ มาเด้อมาเด้อนี่ ใครอยากกินก็มาเด้อพากินแล้วเด้อจ้ะ ไอติมทำเมื่อวานนี้นะคะ FC จ๋า นี่ ไม่ต้องเอาออกยากเลย เอาออกง่ายๆเลยนะคะ ทำกับโค้ก ถ้าอยากกินน้ำแดงก็เอาน้ำแดงมาทำนะคะ แซ่บ ชื่นใจ เย็นชื่นใจนะ FC เย็นชื่นใจค่ะ แซ่บหลาย ไอติมทำเมื่อวานนี้นี่ได้กินแล้ว เมื่อคืนยายก็กินไปหลายอันแล้ว2 ชั่วโมงมันก็แข็งแล้ว ทีนี้ใครอยากทำ แบบไหนคอมเมนต์มายายจะทำให้กินอยากกินอะไร ถ้าเราอยากกินนมเย็นเราก็ซื้อน้ำแดงมา ซื้อนมมา ยายมีนมอยู่นมสด อันนี้ก็แซ่บแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องโปรแกรมกินด้วย จะเอาไปฝากน้องโปรแกรมด้วยน้องโปรแกรมต้องดีใจเลยมันเป็นคำหลักเด็กๆ ถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวไปกินกับน้องโปรแกรม ก็เหลืออีกกระบอกหนึ่ง น้องโปรแกรมดีใจเลยแหละ กินเสร็จเดี๋ยวจะไปพาเอาไปให้น้องโปรแกรมกินด้วย ถ้าอยากกินรสนมเราก็ซื้อนมกล่องมา ซื้อนมผลไม้อะไรก็ได้ เอามาเทใส่เลยไม่ต้องทำอะไร ถ้าเราอยากใส่ผลไม้เราก็หั่นผลไม้ใส่ เราอยากใส่มะม่วงเราก็หั่นมะม่วงใส่ อยากให้มันเปลี่ยนรสชาติใช่ไหมเราอยากกินมะม่วงก็หั่นมะม่วงสุกใส่ ร้อนตาลก็หั่นฝอยๆใส่ได้ เอาไปให้น้องโปรแกรมกินด้วย ถูกใจคัก ตอนนั้นขนไปห้วยน้ำเที่ยงว่าจะทำที่ห้วยน้ำเที่ยงก็ไม่ได้ทำก็หอบกลับไปกลับมา กินไอติมทำจากโค้ก เอาออกก็ง่ายค่ะแค่ดึงขึ้นมันก็ออกแล้ว ถ้าเราไม่อยากใช้ไม้นี้ เราก็ซื้อไม้ไอติมสำเร็จรูปมา เอามาเสียบใส่ อร่อยมาก เดี๋ยวจะไปให้น้องโปรแกรมกินด้วยเห็นไหมดึงออกง่ายๆเลยนะคะ FC กินไปแล้ว2 อัน เดี๋ยวทำคลิปเสร็จ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ละลาย เอาไปฝากน้องโปรแกรมกินด้วย เราจะเอาไปให้น้องโปรแกรมกินนะคะ กินอันนี้ยายรู้ยายเลยเอาถาดมาลอง อร่อยค่ะ FC แล้วไปหาน้องโปรแกรม กินอันนี้เสร็จเอาไปให้น้องโปรแกรมกินด้วย ยายจะซื้อนมกล่องมา ซื้อนมกล่องรสผลไม้ มาเท กล่องหนึ่งน่าจะได้2ช่อง แล้วก็ซื้อน้ำแดงมาทำเป็นนมสด ทำเป็นหวานเย็นก็ได้ ถ้าเราไม่อยากใส่แท่งแบบนี้ ถ้าทำนมสดเราใส่ถุง ซื้อถุง พลาสติกมากรอกก็จะเป็นหวานเย็น สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันด้วยจ้า กินแบบเด็กๆ ทำเอง เอาถาดมาลองเพราะว่ายายรู้ว่ากินแล้วไม่ต้องหยด ถ้าให้หลานกินต้องเอาถ้วยให้เขาใบหนึ่งถือ มันจะได้ไม่หยดใส่บ้าน เพราะว่ามันจะไม่เหมือน อันนี้มันจะหยดง่าย อร่อยกินหมดสองอัน ไอติมทำจากโค้ก ทำเองเมื่อวานนี้นะคะ ก็กินไปเรียบร้อยสองอัน เมื่อคืนยายก็ กินไปอันหนึ่ง เมื่อคืนกินไปหนึ่งอัน สวัสดีค่ะ หน้า อะไรหน้า อะไรเนาะ มาให้กำลังใจเหรอคะ ขอบคุณค่ะ มาให้กำลังใจยายสมรขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนั่น คุณวันอะไรนั่น ขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจยายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า 3 เดือนผ่านไปกับพระท่านพอเงิน ขอบคุณนะคะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้าบ๊ายบายสำหรับไลฟ์นี้